คล้ายจันทราที่อับแสงล้านดวงดาวมืดมนคล้ายดังคนเริ่มหมดไฟ วันที่อาทิตย์ร้อนแรงลาจากฟ้าและไม่เคยหวนกลับใครคนนี้เหมือนไม่อยาก หายใจ โลกใบเดิมที่สดใสไม่เคยเป็นเหมือนเก่าฤดูกาลผันเปลี่ยนแปลง ไม่มีอีกฝนฟ้าครามงามดอกสวยไม้งามแห้งเหี่ยวขาดความรักไร้กำลัง หัวใจ
เป็นจังใดล่ะน้องความหัก เป็นจังใดล่ะน้องความหักที่เคยหอมเคยกอดคิดหอดแล้วน้ำหัวใจสัญญาไว้สิมามันมาใหม่ไหลพัดปานกี่ฝ่าเรื่องฝ่าไหลลอยบอกให้คอยยังจำได้บ่คำสัญญายังจำได้บ่เอาสำใดบ่ทอกจะจะทาบ่ถอยคิดฮอดเด้อความหักแต่ป่านนี้อยู่ใส
และยังคิดถึงเธอนะ ชีวิตที่มีเธอ วันคืนเหล่านั้นฉันมีความหมาย วันท้องทะเลขอบฟ้าแสนไกล บอกเธอได้ไหมยังคอย คล้ายเธอลืมไปหมดแล้วคำสัญญาวันเก่าว่าไม่นานคงกลับมา ต่อให้อีกหมื่นฟ้าไกลกลางกันไว้รักยังเหมือนเก่าความคิดถึงไม่เคยจาง หายไป
เป็นจังใดล่ะน้องความหักเป็นจังใดล่ะน้องความหักที่เคยฟังเคยฝากเคยจูบไว้ในหัวใจยังว่าไกลยังจำได้บ่ยังเรายังพอหน้ากันอยู่บ่ห่างฟ้าข้างบนเปลี่ยนสีทุกวันสัญญามันคงจำขึ้นใจแต่ความว่าไปแต่คนไกลบ่น้องคิดฮอดเด้อความหักแต่ป่านนี้เป็นจังใด
และยังคิดถึงเธอนะ วันนี้ไม่มีเธอ เหตุใดโลกนี้ฉันดูโหดร้าย สุดท้องทะเลขอบฟ้าแสนไกล กลับมาได้ไหมยังคอย พรุ่งนี้ต้องเดินต่อไปแม้เพียงลำพังชีวิ ตจะเป็นอย่างไรขอเพียงความหวังโลกยังรอให้เธอช่วยเป็นพลังแต่งตามฝันให้ชีวิตงดงามด้วยความรัก Yeah.
โอ้ โอ้โอ้ โอ้
เป็นยังไง บ้าง
อยู่ใส่น้องความหัก โอ้ ยอยู่ใส่น้องความหัก โอ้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 
เป็นยังไงบ้าง
โอ้
และยังคิดถึงเธอ นะ วันนี้ไม่มีเธอ เหตุใดโลกนี้ฉันดูโหดรัก สุดท้องทะเลขอบฟ้าแสนไกล กลับมาได้ไหมยังคอย กลับมาได้ไหมยังคอย และยังคิดถึงเพียงเธอ
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ย เป็นจังไหนน้องความหัก โอ้ยโอ้โอ้ โอ้แล้วโอ้
สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว42ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับช่วงนี้คุณกำลังอยู่กับ FJ m o s นะครับ ในช่วงการเล่าประสบการณ์สยองขวัญ ก่อนเลยนะครับต้อง ขอขอบคุณนะครับ แนวร่วมประชาธิปไตยและขับไล่เผด็จการนะครับ และสี่แยกราชประสงค์แล้วก็ขอบคุณรัฐบาลนะครับ ที่ทำให้โรงเรียนเราปิด นะครับ ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณนะครับเอาเสียงข้างนอกขอบคุณนะครับขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อย นะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดสายนะครับ ให้ พ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเล่าประสบการณ์สยองขวัญนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ สามารถส่ง SMS ได้นะครับ ทางเบอร์ 4221466 นะครับ อ่ะ ช่วงแรกนะครับ ช่วงแรกพบกับเดี๋ยวจะ มีสายนะครับ จากคุณตีนะครับ คุณตี นะครับ คุณตีเขาบอกว่าเป็นเจอกับประสบการณ์เกี่ยวกับผีนะครับ ด้วยตนเองนะครับ เดี๋ยวทีมงานข้างนอกนะครับ เปิดสายด้วยนะครับฮัลโหลครับ คุณตี
สวัสดีครับ
แป๊บนึงนะครับ เสียงเบามากเลย สวัสดีครับคุณตี ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ คุณตีครับเมื่อกี้คุณตีได้บอกว่านะครับ มีประสบการณ์กับเรื่องผีนะครับ เจอด้วยตนเองใช่ไหมครับ
อ๋อเจอด้วยตัวเองครับ
โอเคครับนั้นโอเคครับเล่าเลยครับ
เจอจากที่จัดรายการแหละครับตรงนั้นแหละครับ
อ๋อเออรู้สึกว่ามีข่าวอยู่นะครับแต่ผมก็ไม่รู้จริงๆนะครับว่ามันเป็นจริงหรือเปล่านะครับอ่ะคุณตีเลยเลยกล่าวเลยครับคุณ
ครับ ก็คือมีอยู่วันหนึ่งครับอาทิตย์หนึ่งครับแล้วผมนั่งเล่นกีตาร์อยู่นะครับ อยู่ตรงโต๊ะนะครับ เสร็จแล้วสักประมาณเวลาบ่าย 3อะครับ
ครับผม
ผมก็เล่นเสียงดังประมาณเกือบสุดวอลลุ่มอะครับ
โอ้แสดงว่าเป็นร็อกเกอร์เลยทีเดียวนะครับ
ครับ จะเรียกว่าสุดได้เลยอะครับ
อ๋อเข้าใจครับ
เสร็จแล้วครับเล่นไปได้สักพักครับ
ครับผม
ก็คือ พูดง่ายๆขอเกริ่นนะครับคือบ้านผมเนี่ยครับ จะบอกว่าเจ้าที่ท่านไม่ค่อยชอบเสียงดังครับ
อืมเจ้าที่ชอบเสียงเบานะครับ
ครับแล้วคือว่า ได้ปิดประตูเหล็กลงอะครับประตูหน้าบ้านนะครับ
ครับผม
เพื่อไม่ให้เสียงไปรบกวนชาวบ้านครับเสร็จแล้ว
ครับ
ก็คือ ผมเล่นไปเล่นมาครับแล้วผมก็ เหลียวหลังไปดูข้างๆครับว่าเอ้ยอะไรแวบๆด้วยความที่คิดอยู่แล้วว่าไม่มีอะไรหรอกตาคงฝาด
อืม
เสร็จแล้วก็เห็นมีผู้ชายครับ เป็น
ครับ
เงาครับเดินออกมาจากกลางศาลเจ้าครับศาลเจ้าจีนครับรู้จักไหมครับ
เฮ้ยจริงเปล่า
จริงๆครับคือเดินออกมาจากศาลเจ้าครับแล้วแบบ
อยู่งั้นเลยอะครับ
เดินตรงมาที่ตรงเปียโนอะครับ
โอ้ อืม
ครับ
ครับผมแล้วต่อเลยครับ
ครับก็คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็เฮ้ยไม่ใช่มั้งก็คือคิดว่าเป็นคงเป็นเงาติดตาครับ
อืมสงสัยก็เป็นเงาบิดาแบบเงาดำๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
สักครู่ก็หันไปดูที่ ใช่แล้วครับก็คือก็ไม่คิดว่าเป็นอะไรครับก็คือหันไปดูข้างๆครับแล้วเสร็จแล้วก็ เห็นอีกรอบก็คือเขาเดินมาเหมือนเดิมอะครับ
อืมเดินออกมาให้เห็นเลยนะครับ
ครับ ครับแล้วก็คือเจ้าอีกเหตุการณ์ไหมครับมีเหตุการณ์หนึ่งครับ
ครับผมโอ้เล่าสองเหตุการณ์เลยนะครับ
คือเมื่อตอน เด็กๆอะครับผมได้แบบเมื่อก่อนเปียโนครับจะตั้งอยู่ตรงโต๊ะคอมอะครับคือเขาย้ายเปียโนมาอีกที่หนึ่ง
ครับผม
ครับเพราะว่าตรงเสาตรงเปียโนครับเขาเคยเล่ากันว่ามันเป็นเสาตกน้ำมันนะครับ
โอ้สาวตัวน้องมันนี่โอ้โหเฮี้ยนถือว่าเฮี้ยนของจริงเลยนะครับเนี่ย
ครับเป็นก็คือมีอยู่ครั้งหนึงครับเป็นโนหลังสีดำอะครับ
ครับผม
ได้เล่นเองได้ครับแล้วมีเป็นนางไม้ครับมานั่งเล่นนะครับ
เฮ้ย จริงๆเหรอครับ
จริงๆครับอันนี้ไม่ได้โกหกครับ
โอ้โหสยองนี่ผมยังขนลุกเลยนะครับเนี่ย
เปียโนสีดำอะครับ จริงๆครับไม่เชื่อนะครับมองจากห้องอัดนะครับมองขึ้นไปตรงเสาครับไปเห็นศาลอยู่ศาลหนึ่ง
อ๋อครับผมเห็นแล้วครับ
เห็นไหมครับอันนั้นแหละครับ ที่ผมเล่าให้ฟัง
อืม ก็คือว่าสรุปโดยรวมนะครับก็คือ ทั้งสองประสบการณ์นี้คุณตีนี่เจอเกี่ยวกับ
ครับ
สำนักที่จัดรายการเท่านั้นนะครับแสดงว่าบ้านคุณตีอยู่ใกล้ดิสิครับ
ใช่แล้วครับ อยู่ใกล้ห้องอัดเลยครับ
อยู่ใกล้ห้องอัดเลยนะโอเคครับวันนี้ขอบคุณคุณตีมากนะครับ
ครับ โอเคครับ ครับสวัสดี
โอเคครับทีมงานปิดสายเลยครับ เอาละครับวันนี้จบด้วยเรื่องของคุณตีนะครับขอบคุณคุณตีมากนะครับ เรื่องที่เล่ามาอันไหนเป็นตัวอย่างดีก็เก็บไว้ไหนที่เป็นตัวอย่างไม่ดีก็อย่าไปทำมันแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับช่วงนี้ก็ประมาณ ตี 4นะครับ ตี 4กว่าแล้วนะครับ เดี๋ยว ทางคลื่นเรานะครับจะปิดรายการเพียงเท่านี้นะครับ